สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะพวกเรานะคะ จะมาชวนเพื่อนๆ ฝึกนั่งสมาธิประกอบท่าทางในโครงการปลูกปัญญาฝึกสมาธิ ระดับปฐมวัย ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้และฝึกปฏิบัติไปพร้อมๆกับคุณครูกันเลยค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงการ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกสมาธิประกอบท่าทาง สอง เพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการฝึกสมาธิ ไปพัฒนาจิตใจ และนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต โครงการปลูกปัญญา ฝึกสมาธิ ระดับปฐมวัย ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสน สังกัดกองการศึกษา เทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูในระดับปฐมวัยชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งจะมาฝึกสมาธิให้กับเด็กๆทุกคนนะคะ การฝึกสมาธิเป็นการฝึกฝนทำให้จิตใจสงบสุข อารมณ์ดี มีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ การฝึกสมาธิในวันนี้มีด้วยกันทั้งหมด หกท่า เรามาเริ่มฝึกสมาธิไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ท่าเตรียม นั่งขัดสมาธิ มือวางบนเข่าทั้งสองข้างหลังตรง ท่าที่หนึ่ง ยกมือซ้ายขึ้น ข้อศอกตั้งตรง ปลายนิ้วตั้งอยู่ในระดับไหล่ ท่าที่สอง ยกมือขวาขึ้น ข้อศอกตั้งตรง ปลายนิ้วตั้งอยู่ในระดับไหล่ ท่าที่สาม เลื่อนมือซ้ายลงมา หงายมือวางอยู่ในระดับเอว ท่าที่สี่ เลื่อนมือขวาลงมา หงายมือขึ้น วางอยู่ในระดับอก ท่าที่ห้า เลื่อนมือซ้ายวางลงบนตัก ท่าที่หก เลื่อนมือขวาลงมาทับมือซ้าย ค่อยๆหลับตา สงบนิ่ง
เรามาเริ่มฝึกสมาธิ ไปพร้อมๆกันเลยครับ เด็กๆ เด็กๆอย่าลืมทบทวนท่าทั้งหกท่า แล้วไปฝึกสมาธิพร้อมกันนะครับ
อ๋อ เด็กๆอย่าลืมส่งภาพถ่ายหรือคลิปวิดีโอ การฝึกสมาธิ มาทักทายคุณครูทางกลุ่มไลน์ห้องเรียนกันนะ วันนี้ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ